สบายดีป้าลุงสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาหับดูหับชมช่องบ่าวรุ่งบ้านนามื้อนี้ มาเก็บมะเขือตอนลุงมื้อนี้ให้ลุงมื้อนี้ ลุงกำลังลงมา กับบาตา แม่น
บ่ ถ่ายบ่จบ
มา พี่น้องมาเก็บมะเขือให้ลุงมื้อนี้ ลุงฮักเมื่อเก็บมะเขือก็เลยบ่ได้ถ่ายป้าลุงเบิ่งว่า เฮ็ดหยังแหน่ ผ้า ลุงมากะทันหัน ได้มะเขือแหน่แล้วก็มะพริกแหน่ ก็มักเล่นแหน่ให้ลุงเมื่อมื้อนี้ ให้ลุงบอยคือเก่าก็เบาตะแหน่ มาก็พอบ่ลุง
สวัสดีพี่น้องผมก็นั่งเศร้าเมื่อย
แม่น
แดดหลายพี่น้อง
แดดตากแดดเก็บเครือให้ลุง
จนตาลิงตาลายพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นว่าอิหยังผมก็เก็บให้อัน หัวหน้าใหญ่เพิ่นลุงบอยเพิ่นมาเยี่ยมสวนพี่น้องเอ้ย
แม่น
เก็บไปฝากประเทศอยู่เหนือพุ่นแหละ
แม่น
ทั้งหมักพริกหมักเขือทั้งอันหมักเขือเทศแน่
แม่น
ให้เพิ่น โอ้เก็บกระมุกขมุมยันบ่ทัน ของก็มานั่งเศร้าเมื่อยน่ะตาลิงตาลายเพิ่น <laughs> ต้องขออนุญาตนั่งเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
มื้อนี้ก็ ฝนของก็หยุดตก
แม่น
อัน เมื่อคืนนี่ ตกมื้อวานนี่ก็มื้อซืนนี่สองมื้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็เริ่มมีแดดอุ่นขึ้นมาแน่แหละ ลมป่วยแน่เล็กน้อย
แม่นผู้ดีแล้วสามนี่ผู้ดีอากาศ
แม่น
เย็นบ่ผู้ดีแดดออก
พอดี
แม่น
จังนั้นก็ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อส่องบ่าวลุงบ้านนาพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาส้มหัวส้มสวนน้ำกัน
แม่น
มาให้กำลังใจบ่าวลุงบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อครอบครัวบ่าวลุงบ้านนาพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพิ่นมีสองซ่องแล้วก็ซ่องบ่าวลุงนำ
แม่น
ขอให้เขามากดติดตามให้เพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ขอบคุณล่วงหน้าสบายดี
แม่น
มะพริกมะเขือก็กำลังดกพี่น้อง
แม่น
เก็บตะกี้ก็ว่าลุงเพิ่นก็ว่าบ่ได้อยากได้หลายแล้วห้วยว่านานๆมาที่ลุงเอ้ยว่าเก็บให้เพิ่นเต็มที่ไปเลย
แม่น
ของมันก็กำลังเป็นพี่น้องเอ้ย
แม่น
กำลังดกนี่นะ
แม่น
เก็บให้เพิ่นก็บ่ได้นั่นปานใดดอก
แม่น
มันเก็บ3-4แถวนึงนะ
แม่น
คันเก็บเบิดห้วยบ่เว้าแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
จักสิเอารถหยังแก่ไป
อืม
<laughs> คืดง้อไปขายพี่น้องเอ้ยไปตั้งแต่ บ่ายโมงประมาณตี 1นะกลางคืนนี่
แม่น
ทั้งบ้านบ่ลุงเพิ่นสิเอิ้นนั่นบ่ายโมงเนาะ
แม่น
แต่ว่าตี 1บัดนี้ ไปก็เพื่อได้ขายถามว่าอุ้ยเพิ่นอยากเบิ่งซะนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ขายก็ขายยากขายช้าจังว่าโอ้
แม่น
จังได๋ก็ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ผู้ใหญ่ใจดี ผู้มีใจศรัทธาก็อยากมาซัพพอร์ตซื้อมะเขือซอยบ่าวรุ่งบ้านนาก็ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณล่วงหน้า
แม่น แม่น
เก็บมะเขือก็โอ้ยบ่แม่นง่ายเจ็บหลังเจ็บแอว
แม่น
อันยังดีฝนตกแล้วบ่ได้รดน้ำพี่น้องเอ้ย
แม่นสัตว์เลยหามน้ำฮดกับปะนี่
โอ้ ยอันตราย ยังดีบ่ได้รดน้ำบัดนี้ฝนตกมามันก็น้ำยังเต็มจุลุจุลอยน้ำคุ้มมันน่ะ
แม่น
ก็พอดีถือช่วงเพิ่นต้องการน้ำพี่น้องเอ้ย
แม่น ต้องการน้ำพอดีพ้นตกมาให้
หลาย แม่น กำลังอัน หมากมันก็กำลังโกนโปนเกมเพนอยู่ครับหาเลือกเก็บเอาหมากใหญ่มันหมากงามมันให้ลุง
แม่น
เพิ่นก็ถือโอกาสดีพี่น้องเพิ่นออกมาแต่ในเมืองก็เลยว่ามาแวะเล่นน้ำมัน น้องน้ำนุงน้ำลุงน้ำหลานเพิ่นก็ดี
แม่น
ก็เลยว่าอ้าวลุงได้โอกาสแล้วก็ ทางนี้ก็บ่มีหยังตอบแทนก็มีแต่ว่าเก็บหมากพริกหมากเขือ บ่ได้ฝากเพิ่น
แม่น
น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
ฝากป้าฝากลุง
แม่น พูดมะเขือก็ งาม
พาพี่พาน้องเลาะซุ่มเบิ่งติ
ต้นนี้เป็นด้านมะพริก พริกปลูกบ่ได้
ของ
แปดแถว เป็นมะเขือ10 ปลายพู้นแหละ
กองจับมาแล้ว นอกมุม ตรงสามพันหน้า หน้า
เบิ่งนำกันพี่น้อง
จะมุนครับ กินขึ้นตั้งกันสู่หอนะมันสิย้อนแสง
งามบ่บ่
มันจะเลาะมาทางสางนะผมว่า มันย้อนแสง
ออกแดด ภาพบ่อยากงาม เออ เบิ่งน้ำก็ยังเต็มอยู่ฝนตกลงมา โอ้ น้ำบริกองเลยนะฝนตกลงมาไหลลงมาเลย เต็มสางไปเลย ที่บริโฮด มะเขือมันต้องการน้ำพอดีแห้งน้ำ ฝนตกมา น้ำมาอ่างแห้งคัก แดด โอ้ ว้าเธอ งามบ่พี่น้อง เครือแม่บ่าวรุ่ง แต่ละปี ปีก่อนนะพาดมะเขือแม่บ่าวรุ่งปลูกหมากถั่วหมากพริกเนาะ มะเขือบักขายดีกะด้อ เขาจะมาซื้อฮอดเฮือน โลหนึ่ง 5,000 5,000 บ่ได้อั้น บาดนี้แม่บ่าวรุ่งเซาปลูกหมากถั่วปีนี้ ปลูกแต่หมากพริกกับมะเขือว่ะ มันขายดี บาดมาปลูกมะเขือ มะเขือขายบ่ดีอีกจังนี้ จักเป็นหยังจังว่า วาสนาของแม่บ่าวรุ่งมันเป็นอันนี้บ่วะ ปลูกหยังก็ขายยาก สมเขาว่า ว่าแข่งเฮือแข่งแพแข่งได้ แข่งวาสนานี่แข่งบ่ได้ บุญวาสนาบ่มีนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ แม่นความเขาเว้า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าแม่น โอ้ ทางน่ะขาวๆ ผู้รถ เขาป้าแก่หมากถั่วหมากเขือ หมากเล่นคือกันทางน่ะก็ดิ เขาเจ้าผู้มีรถใหญ่ เอารถใหญ่ลงมาแก่เอาสบาย เจ้าผู้มีรถใหญ่รถจักร แก่ไปตะอึตะแอะแต่ละมื้อ ทั้งคนทั้งมะเขือ มะพริกพร้อม มะพริกเฮายังบ่ทันได้เก็บขายมะพริก เก็บมาก่อนนะก็ไปแจกเอื้อยแจกน้อง เก็บมานี่ก็ให้ลุง ขึ้นไปให้ป้าเทนแน่ ให้ลุงกินแน่ พริกขายบ่เป็นราคาคือเก่า โลเท่าไหร่ โล 20 บาทบ่ 20 บาท 10 กว่าบาท 15 บาท ลงพริกนะ มะเขือนะ 10 บาท ปลูกหยังก็พอปานนั้น มาฮอดนี้สิได้ขอจบภาพเป็นเพียงเท่านี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวรุ่งบ้านนาเด้อพี่น้อง ตะกี้ตั้งเป็นช่องแม่บ่าวรุ่ง ก็เลยว่าแม่บ่าวรุ่งบ่ไหว ก็เลยฝากบ่าวรุ่งบ้านนาแทน หากยังมาถ่ายคือเก่า เพราะว่าช่องเดียวกัน ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่ง แล้วก็ช่องบ่าวรุ่งบ้านนาช่องเดียวกัน สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่